สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้นะครับ อยากดีดพิณเป็นสุบุสุคนครับมื้อนี้นะครับ มาแนะนำวิธีการเกริ่นนะครับวังหนึ่งนั่น นะครับ หรือว่า เฮาสิเอาไปรวมกับแนวคิดของเฮาก็ได้นะครับเฮาขึ้นต้นตอนเกริ่นนะครับ สามารถสิลองฝึกแบบที่ผมแนะนำก็ได้นะครับ มองนี่นะครับลาโดลามี เลซอนเลมี นะครับ ลาโดลามีเลซอนเลมีลาโดลามีเลซอนเลมี นะครับ ฝึกให้คล่องนะครับ แล้วเฮากะบัดนี้สิไปใส่เทคนิคตะแลงนะครับลา นะครับ นะครับ ลาซอนลาโด ลาซอนลาลาลาโดลาลา นะครับ ลาซอนลาลาลาโดลาลาลาซอนลาลาลาโดลาลา นะครับต่อไปโดลาซอนมี โดลาซอนมี นะครับ โดโด โดลาซอนมี นะครับต่อไปท่อนที่จบลามีซอนเลโดมีซอนลาลามีซอนเลโดมี ซอน ลา นะครับลองไปฝึกเบิ่งนะมันก็สิเป็น นะครับลองฝึกเบิ่งนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆหรือว่า ขึ้นหัวลายเกินหรือว่าลายเกินแล้วแต่ผู้สิเอิ้นนะครับบ่มีชื่อลายตายโตนะครับคิดได้บางนึงกะแนะนำลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์ออกมาเลยนะครับเฮาบ่ต้องคิดหลายนะครับคิดว่าหม่องใดมันสิม่วนเล่นไปต่อยอดไปนะครับพอเป็นแนวทางนะครับน้องผู้ใดมักฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก Subscribe ให้นำนะครับแล้วก็ เป็นกำลังแรงใจนะครับโดยการผู้ใดอยากให้สอนแบบใดหรือว่าอยากให้แนะนำแบบใดนะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้แสดงความคิดเห็นไว้ได้นะครับหรือว่าผู้ใดสิติดต่อผมโดยตรงสิสอบถามผมโดยตรงนะครับ ID Line หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ของผมนั่นก็เป็น087ครับ932 2717 087 932 2717นะครับขอบคุณทุกท่านหลายๆที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ